บริษัทเองซวยพอขาดทุนก็ไล่พนักงานออก ขอให้มันล่มจมปิดบริษัทไปเลย แล้วฉันจะทำยังไงต่อล่ะทีนี้ เงินเก็บฉันก็ไม่มี มีแต่เงินเดือนก้อนสุดท้าย จะหางานตอนนี้ก็ยาก จะทำยังไงดีเนี่ย ไปหาปีใหม่ดีกว่า แฟนนางรวยเผื่อจะช่วยอะไรฉันได้บ้าง
เป็นไงบ้างแกไม่ได้เจอกันตั้งนานได้ข่าวว่าแกได้เลื่อนเป็นหัวหน้าแล้วนี่
หัวหน้าอะไรล่ะ ฉันเพิ่งโดนไล่ออกจากงานเมื่อวานนี้เอง
ฮะจริงดิ
อืม ใช่อะดิ แต่ฉันก็เห็นว่าบริษัทอะขายของได้ตลอดนะ แต่นางอะบอกว่าขาดทุนก็เลยไล่พนักงานออกหมดเลย
แล้วแกจะทำไงต่ออ่ะ
ฉันก็ว่าจะเอาเงินเก็บก้อนสุดท้ายนะไปโปะหนี้ แล้วก็จะเปิดร้านทำอะไรสักอย่าง แต่ปัญหามันอยู่ที่ ถ้าฉันโปะหนี้หมดน่ะ ฉันก็ไม่เหลือเงินลงทุนเลยนะสิ ฉันขอยืมเงินแกสักก้อนได้ไหม ฉันไม่อยากโดนไล่ออก ไม่อยากเป็นลูกจ้างใครแล้วอะ
เออ
นะปีใหม่ แฟนแกรวยนี่ แกคงไม่เดือดร้อนอะไร ช่วยฉันหน่อยนะ
ฉันก็อยากช่วยแกนะโยดแต่ว่าฉันไม่มีเงินส่วนตัวเลยเงินที่แฟนฉันให้อ่ะฉันก็ต้องเอาไปจ่ายค่าบ้านค่ารถ ฉันว่าฉันคงให้แกยืมไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ เป็นใครก็ต้องเอาตัวเองไว้ก่อน งั้นก็คงต้องแล้วแต่โชคชะตาแล้วกัน เดี๋ยวยังไงฉันกลับแล้วนะ
จะกลับแล้วเหรออยู่กินอะไรด้วยกันก่อนสิ
ไม่เอาอ่ะแก ยังไงก็ขอบใจแกมากนะ แต่ฉันไม่อยากรบกวนแกน่ะ ฉันกลับก่อนนะ
ถึงฉันจะให้แกยืมเงินไม่ได้แต่ฉันแนะนำคนที่จะให้แกยืมเงินได้นะ
จริงเหรอแก ใครเหรอ
คุณป้าของฉันเองแหละแกจะลองคุยดูไหม
เอาสิแก พาฉันไปเจอคุณป้าแกหน่อยนะ
อืมได้
หนูตัวคนเดียวจ้ะ พ่อแม่ก็เป็นคนต่างจังหวัด ทำไร่ไถนา ลำพังตัวเขาเองก็เอาตัวไม่ค่อยรอด คงมาช่วยอะไรหนูไม่ได้ อีกอย่าง ตอนนี้หนูก็ตกงาน เลยอยากลงทุนทำอะไรสักอย่างนะจ๊ะ พอดีปีใหม่เขาบอกคุณป้าน่ะใจดี ชอบช่วยเหลือคน หนูก็เลยอยากจะมาขอความช่วยเหลือนะจ๊ะคุณป้า ถือว่าช่วยคนยากลำบากเถอะนะจ๊ะ ป้าจ๋า
หยดกับหนูเป็นเพื่อนกันมานานค่ะคุณป้า หนูรับรองเลยค่ะว่าหยดเขาเป็นคนขยันทำงานแน่นอนค่ะ
ป้าโอเคตั้งแต่ปีใหม่มาบอกแล้ว เพื่อนหลานทั้งทีอ่ะจะไม่ช่วยได้ยังไง พอมาเจอหน้าก็นึกเอ็นดู ป้าว่าคนขยันนะไม่มีวันอดตาย
ป้าจะให้หนูยืมจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
เธอจะเอาเท่าไหร่ล่ะ อย่ามากนะ ถ้ามากอ่ะป้าก็ไม่มีหรอกนะ
หนูจะขอยืมสัก50,000จ้ะ
อ๋อ ไม่มากไม่น้อยเกินไป ก่อนอื่นอ่ะ ป้าต้องบอกกฎก่อนนะ จ่ายดอกอ่ะทุกอาทิตย์ จะคืนเงินต้นอ่ะก็คืนได้เลย แค่ค่าดอกอ่ะ ป้าคิด20%จ่ายทุกสัปดาห์นะ
อะไรนะคะ นี่ฉันคิดว่าเธอจะพาฉันมายืมเงินเฉยๆ ไม่คิดดอกซะอีก
ก็นี่ไง ฉันพาเธอมายืมเงินคุณป้าแล้วไง
นี่มันไม่ใช่การยืมเงิน แต่มันคือกู้นอกระบบด้วยซ้ำ
อ้าวปีใหม่ หนูไม่ได้บอกเพื่อนเขาเหรอลูก
อ๋อ หนูลืมไปค่ะ งั้นถ้าเธอไม่โอเคอ่ะ เธอก็ไม่ต้องยืมเงินคุณป้าละกัน ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะหยด หนูขอโทษนะคะคุณป้า
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ ที่ฉันคิดดอกอ่ะ เพราะว่าคนเราอ่ะ ได้เงินมาง่ายเกินไปอ่ะ ก็ไม่เห็นคุณค่า เอาอย่างนี้สิ ถ้าหนูอ่ะอยากได้ดอกไม่แพง ก็ลองไปคุยกับธนาคารดู
คงจะไม่ได้หรอกค่ะ หนูไม่มีสินทรัพย์อะไรไปค้ำประกันกับเขา หนูโอเคก็ได้ค่ะ ถึงดอกเบี้ยจะเยอะไปหน่อย แต่หนูคิดว่าหนูหาได้ค่ะ
ต้องอย่างนี้สิ คนขยันทำกิน ไม่งอมืองอเท้า มีแต่คนสนับสนุน
แกยังโกรธฉันอยู่เหรอ
ใช่
ยังไงฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ
ป้าแกนี่โคตรขี้งกเลย คิดดอกมาได้ยังไง ตั้ง20%
นี่หยดที่ฉันแนะนำแกให้คุณป้า เพราะว่าคุณป้าเขาให้กู้เงินง่ายๆ แล้วก็ไม่มีนักเลงไปตามซ้อมตามขู่เหมือนคนอื่น ถ้าแกไม่ชอบ แกก็แค่คืนเงินคุณป้าเขาไป อย่ามาด่าคุณป้าลับหลังแบบนี้ ฉันไม่ชอบ
ฉันขอโทษแล้วกัน ฉันก็ปากไวไปงั้นแหละ ยังไงก็ขอบคุณแกมากนะปีใหม่
ในเมื่อแกคิดว่าดอกมันแพงอ่ะ แกก็ตั้งใจทำงาน แกจะได้มีเงินมาใช้คุณป้าเร็วๆไง
มาแล้วจ้า 100 บาทพอดีจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
เรียนด้วยค่ะ
40 บาทจ้ะ ขอบคุณนะคะ รับอะไรดีจ๊ะ
ฉันขอเส้นเล็กน้ำตกนะ
จ้าจ้า เอ้าคุณป้าเองเหรอจ๊ะ
ฉันเองไงขายดีไหมล่ะ
ก็พอขายได้บ้างจ้ะป้า
เธอนี่เก่งเนาะ ขายดีแบบนี้อีกหน่อยก็มีเงินคืนป้าละ
จ้าหนูก็หวังว่ามันจะขายดีไปเรื่อยๆจะได้มีเงินมาใช้หนี้คุณป้านั่นแหละจ้ะ
จ้าคิดแบบนี้ก็ดีแล้วป้าเอาใจช่วยนะ
โห ขายดีแบบนี้ หักต้นทุนแล้วยังเหลือกำไรตั้งเยอะเดือนหนึ่งถ้าเราขายทุกวันก็ได้หลายหมื่นอยู่นะเนี่ย หืม เงินดีกว่าทำงานบริษัทตั้งเยอะ รู้งี้นะฉันลาออกมาตั้งนานแล้ว ใครมาเนี่ย นั่งสิ แหมมาซะเย็นเลยนะแฟนแกไม่ว่าหรือไง
ไม่ว่าหรอกก็บอกไปตรงๆไงว่ามาหาแก
และที่แกมาวันนี้มีอะไรหรือเปล่า
ฉันแค่จะมาเตือนแกน่ะว่าจะครบอาทิตย์แล้วอย่าลืมจ่ายดอกเบี้ยคุณป้านะ
นี่คุณป้าให้มาตามเหรอ
เปล่าแกฉันมาเองน่ะฉันไม่อยากให้แกผิดนัดเลยมาเตือนแก
อืมไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันว่ากินข้าวเสร็จก็จะนำเงินจ่ายเลย
เออแกอย่าลืมคืนเงินต้นนะดอกจะได้ลดลงไงแกจะได้ไม่หนัก
อืมรู้แล้วน่ะ
อืมงั้นฉันกลับก่อนนะ
อืม
ไงเจ๊หยดวันนี้ขายดีไหม
ไม่ค่อยดีเลยจ้ะคุณป้า
อ้าวเหรอวันก่อนยังเห็นลูกค้าเยอะอยู่เลย
มันก็เป็นบางวันนั่นแหละจ้ะ ว่าแต่นี่ป้ามาเก็บดอกใช่ไหมฉันขอคืนต้นป้า5,000ดอก5,000ได้ไหมคะ
โธ่ไม่ได้หรอกค่าดอกมัน 20% ถ้าจะลดต้นน่ะต้องจ่ายต่างหากนะ
คืนต้นก่อน5,000ดอกอีก10,000ค่ะ
ดีมากจะหยดขยันแบบนี้อีกไม่นานก็ปลดหนี้ได้ เที่ยวหน้าดอก 9,000 แต่ถ้าขายดีแบบนี้ป้าแนะนำคืนเงินต้นมากกว่านี้นะ
ค่ะ
งั้นป้าไปก่อนนะต้องไปเก็บอีกหลายเจ้า
อีแก่ขี้งก
คุณป้า คุณป้าเป็นไรไหมคะ ไหวไหม
ป้าหายใจไม่ค่อยออก
อดทนหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาไปโรงพยาบาลค่ะ ไปค่ะคุณป้าไปโรงพยาบาลกัน ไหวไหมคะ
ผมเอาเล็กน้ำชามหนึ่งครับ
จ้ะ
ทานนี่นะครับ
อ้าวกาย
อ้าวเฟียส
เออกาย เอ็งรู้ป่าวว่าประโยคอะเข้าโรงพยาบาล
อ้าวเหรอตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
แกป่วยได้ไงนะ
เออพี่คะป้าหยกไหนเหรอคะ
ก็ประโยคที่ปล่อยเงินกู้ไง เห็นหลานสาวพาไปโรงพยาบาลอะป่านนี้เป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้
อ๋อจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่
อ้าวนี่น้องก็รู้จักเขาเหมือนกันเหรอ
รู้จักสิจ๊ะแต่ไม่ได้สนิทหรอก เนี่ยเขารู้มาว่าเป็นคนเค็มขี้งก เนี่ยคงจะโดนลูกหนี้แช่งเลยโดนหามส่งโรงพยาบาลขนาดนี้น่ะ
ก็ไม่นะประโยคแกเป็นคนดีแต่ปากร้ายไปหน่อย ขอแค่เป็นคนขยันน่ะแกช่วยหมดนั่นแหละ
เป็นคนดีอะไรมาปล่อยเงินกู้เก็บดอกทำไมไม่ให้ยืมเงินเฉยๆล่ะแบบนี้ไม่เรียกว่าดีหรอกนะเขาเรียกว่าทำงานบนหลังคน ให้แกเป็นแบบนั้นไปก็ดีแล้วแหละ
เธอคิดแบบนี้เหรอหยด ไอ้เราก็เอ็นดูเห็นเป็นเด็กอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่คิดเลยว่าจะทำคุณบูชาโทษโดนเด็กด่าลับหลัง
หนูผิดเองค่ะคุณป้า เห็นเพื่อนลำบากก็เลยบอกให้เพื่อนมายืมเงินคุณป้า รู้งี้ปล่อยให้เป็นคนตกงานสักก็ดี
โถเว้ยถ้ามาเป็นคนดีแต่ทวงบุญคุณแบบนี้อย่ามาเรียกว่าบุญคุณเลยให้ยืมตังค์แต่เก็บดอกร้อยละ20ทำนาบนหลังคนชัดๆหากินบนความลำบากคนอื่นฉันไม่แปลกใจเลยทำไมถึงป่วยขนาดนี้คงเป็นคำสาปแช่งของบรรดาลูกหนี้ละสิ
หยด ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เธอก็ด้วยนะไอ้เราก็คิดว่าจะพามาเจอคุณป้าใจดีให้ยืมเงินฟรีๆโถเว้ยคงเป็นธุรกิจในครอบครัวสินะหลอกให้คนมากู้แล้วก็กินหัวคิว
หยด
ไม่ต้องไปคุยกับเขาเลยปีใหม่เธอก็เหมือนกันเอาเงินมาคืนฉันตามกำหนดละกัน
ฉันไม่คืนมีอะไรไหมคนเพิ่งทำงานยังไม่มีเงินเก็บทวงอยู่ได้ประสาท
ใจเย็นลูก ไปกันเถอะปีใหม่
มองอะไร กินเสร็จแล้วก็ไปสิ ไม่รู้อะไรลุงเสีย ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ เอาพี่จ๋าก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ
ไม่อะ ไม่ชอบคนนิสัยไม่ดีไม่สำนึกบุญคุณ
อะไรหมายความว่าไง
น้องคงไม่รู้สินะ ว่าคนแถวเนี้ยเขารักป้าหยกกันจะตาย ป้าหยกคอยช่วยเหลือพวกเราทุกอย่าง ขาดเหลืออะไรก็บอกป้าได้ ถ้าป้าแกไม่ขัดข้องอะไรอ่ะป้าแกก็ช่วยเหลือพวกเราตลอด
แล้วทำไมไม่ช่วยฉันล่ะมาเก็บดอกฉันทำไม
ป้าเขาคงคิดว่าน้องคงยังมีมือมีตีนเหรอมั้ง ถ้าอยากให้ป้าเขาช่วยฟรีๆอ่ะ ก็ลองเป็นคนที่หมดหนทางจริงๆสิ แบบนั้นป้าหยกแกก็ให้เงินฟรีๆทุกคน
ฉันไม่เชื่อแกหรอกจะไปไหนก็ไปไป
ป้าเขายังเห็นน้องยังสาวยังแข็งแรงเขาจะเก็บดอกก็คงไม่ผิด มันเป็นสิทธิ์ของแก น้องไม่สมควรพูดจาแบบนี้กับป้าหยกแบบนี้ไงลูกค้าน้องก็เลยหายหมดอะ
หนูผิดไปแล้วค่ะหนูคงเหนื่อยมากไปจริงๆเลยพูดออกไปแบบนั้น
เธอรู้สึกจริงๆหรือขายของไม่ออกกันแน่ โอกาสอ่ะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ คนสมัยเนี้ยจะหาคนมาช่วยเหลือมันหายาก เธอก็ใช้สิทธิ์นั้นไปแล้วเอาเป็นว่าเธอทยอยมาใช้เงินฉันให้ครบกันละกัน แล้วเราอ่ะก็ไม่ต้องเจอกันอีก
คุณป้า
คนแบบเธออ่ะมันก็เหมือนชาวนากับงูเห่าไม่เคยสำนึกบุญคุณคนเลยคุณป้าเขาอุตส่าห์เอ็นดูเธอจนเที่ยวไปบอกใครต่อใครว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเธออร่อย จนทุกคนเขาแห่กันไปซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวของเธออ่ะ
จริงเหรอคะ
เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอร้านเธอเพิ่งเปิดอ่ะแต่ทำไมลูกค้าเธอถึงเยอะ ลูกค้าพวกนั้นก็เป็นคนที่คุณป้าเคยช่วยเหลือทั้งนั้นแหละ คุณป้าเขาอยากช่วยเหลือเธอเพราะอยากให้เธอภูมิใจว่าเธอสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองได้ที่ไหนได้เธอคิดว่าตัวเองเก่งวิเศษเหนือคนอื่น ไม่เคยนึกถึงบุญคุณคนที่เคยช่วยเหลือเธอในยามยาก
คือฉัน ไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ
ตอนนี้เธอก็น่าจะรู้แล้วนะ แต่ถ้ารู้ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะสายเกินไปแล้วแหละเพราะคุณป้าเขาไม่อยากช่วยเธออีกแล้ว เธอก็รีบหาเงินมาคืนคุณป้าซะนะ แล้วเราสองคนน่ะก็ไม่ต้องคบกันอีกต่อไป เราขึ้นไปข้างบนกันเถอะค่ะคุณป้าเดี๋ยวคุณป้าต้องรีบกินยาด้วยนะคะ ไปค่ะ
ไปเถอะป้าก็เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวสิคะอย่าเพิ่งไป ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยของก็ขายไม่ได้หนี้ก็ต้องใช้ฉันไม่น่าไปปากหมาเลย